สวัสดีครับคนดูวันนี้เราจะไปดักปลาข้างทางหน้าบ้านผมเอง ไปดู
ไป ระวังรถด้วยนะ
โอ้โหยังไงก็ต้องได้อยู่แล้ว
ก็ต้องได้ว่ะ
เออต้องได้
ไปต้มกิน
มันจะได้ปลาอะไรวะ
ปลาข้างทาง
รูดมากเลย
ว่าจะได้ปลาไหม
รูดดิ
นี่ระวังตกระวังตก นี่ฟอร์ดมาใส่ตรงนี้ฟอร์ด
ฟอร์ดใส่ตรงนี้ฟอร์ดไปแล้ว
มามามา
เจตะลูดเร็วเจตะลูดเร็ว
นี่ที่ดักปลาฟอร์ดโชว์หน่อย
โชว์โชว์
ดักปลาไปแล้วครับ
ทิ้งนักวะ โอ้ฟอร์ดโอ้อะไรอะฟอร์ด
ไปโยน
โอ้ฟอร์ด
เออนั่นแหละนั่นแหละปล่อยลงเลยให้มันลงเลยนั่นน่ะ
ฟอร์ดนี่มาเยอะนี่ฟอร์ด
เออนั่นแหละ
สภาพมือเขา
เออเอาลงให้มันสุด
ตั้งหลายที่ไม่ต้องลงไปอ่ะ
เอาลงให้มันสุดเลยฟอร์ด
เอาลงไปกลางๆนะ
เออนั่นแหละ เอาลงเออ
สวัสดีครับคนดูวันนี้ผมจะพาไปดูปลาที่ผมดักไว้กับเพื่อนเมื่อวาน
ไปครับไปดูว่าน้องจะได้ปลาหรือเปล่าดึงขึ้นมาเลย เออค่อยๆดึง ฮึบ ฮึบ ฮึบมาดูครับโอ้โห ไม่ได้อะไร ไม่ได้เลยหมดเชือกลูกดึงเชือกขึ้นมาเนี่ยที่พ่อรัดไว้ เออนั่นแหละ โชว์ให้คนดูหน่อยโชว์หน่อย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับผม ว่าเราจะไปดักที่ไหน ไปครับ